สวัสดีจากฝั่งอิงแลนด์ค่ะพี่น้องคะสวัสดีทุกๆคนนะจ๊ะเด้อหวังว่าทุกคนจะสบายดีนะพี่น้องคะวันนี้ทรายมาที่บ้านแกรนมา ช่วงนี้ก็จะเหมือนที่ทุกคนเห็นนั่นแหละช่วงนี้ทรายจะมาทุกวันหมายถึงว่าคุณย่าไม่ค่อยสบายนะพี่น้องคะวันนี้ซื้อของมาก็จะเก็บของให้เพื่อนเพื่อนก็จะเอา เขียน list เขียนอะไรที่ย่าจะเอานะจ๊ะให้ทรายซื้อมาให้ ว่าคุณย่าเขาอันนั้นพี่น้อง คุณย่าเขาไม่สบายในเรื่องของปวดหลังปวดเอวนี่แม่จ้ะพี่น้องของผู้เฒ่าเนาะพาไปหาหมอแล้วเหมือนที่เห็นเนี่ยแหละเขาก็บอกว่า เป็นกับกล้ามเนื้อเนาะให้กินยาเนาะพี่น้องตอนนี้กินยาแบบรุนยาแบบแรงๆหน่อยแม่จ้ะเนาะแต่ทำให้คุณย่าแบบว่าเพลียแล้วก็แบบคลื่นไส้อาเจียนอยากอ้วกกันแม่จ้ะแต่ว่าก็ต้องกินเพราะว่ามันลดการปวดได้เนาะคือคุณย่าก็เลยไม่ได้ไปอันนั้นไม่ได้ไปซื้อของเอง คือให้ เขาพักเยอะๆนะจ๊ะเนาะแต่ก็เป็นคนซื้อมาให้ ทีนี้เรื่องของว่า เราจะให้คุณย่าไปอยู่ด้วยนี่คือเราให้ไปอยู่ด้วยนี่พี่น้องเราชวนให้คุณย่าไปอยู่ด้วยแต่เขาไม่ไปนะพี่น้องคะเพราะว่า เขาสะดวกที่บ้านเขามากกว่าเขาบอกเขายังดูแลตัวเองได้หมายถึงขยับเขยื้อนคือค่อยๆขยับเปลี่ยนเสื้อผ้าขึ้นนอนเองคือดูแลตัวเองได้นะพี่น้องคะ เขาก็เลยไม่ไปเนาะจะเป็นแบบนี้เด้อพี่น้องอยู่ที่นี่จะเป็นแบบนี้จ้ะเนาะ ถ้าคุณย่าเนาะไม่มีญาติถ้าเขาไม่สามารถดูแลตัวเองได้พี่น้องคะอยู่ที่นี่ใส่จะพูดให้ฟังเนาะถ้าเขาไม่มีญาตินะคะเขาก็จะเหมือนกับว่าถ้าเขาไปโรงพยาบาลนี่เขาก็จะมีให้ติดต่อว่ากลับบ้านมาคุณจะอยู่กับใครเนาะถ้ากลับมาแล้วไม่มีใครอยู่ด้วยนี่ รัฐบาลเขาจะเป็นเรื่องเขาจะจัดการเรื่องให้นะพี่น้องถ้าดูแลตัวเองไม่ได้เนี่ยแต่ว่าถ้าดูแลตัวเองได้เขาก็คือเขาก็จะให้กลับมาสินะคะประมาณนี้ถ้าดูแลตัวเองไม่ได้รัฐบาลเขาก็จะจัดสรรให้มีคนดูแลหมายถึงว่าถ้าแบบว่าดูแลตัวเองได้ก้ำกึ่งกึ่งนี่อาจจะมีคนมาดูแลเป็นระยะเป็นช่วงๆอย่างสินะคะไม่ได้อยู่ตลอดเวลาแต่ว่าคนไหนที่ดูแลตัวเองไม่ได้ทั้งหมดเลยอย่างสิอาจจะเอาไปอยู่บ้านพักคนชรานะถ้าไม่มีญาตินะแต่ถ้ามีญาติก็คือแล้วแต่ญาติจะจัดการหรือว่าแล้วแต่คนป่วยเนาะประมาณนี้นะจ๊ะเนาะแต่ว่าถ้าเขามีเงินเองนี่สินะรัฐบาลจะไม่ได้ยุ่งเกี่ยวเขาจะจ้างมาเองเลยนี่สินะคะหรือเขาจะต้องเสียเงินเองในเรื่องของดูแลตัวเองใน เรื่องของ ค่าใช้จ่ายในเรื่องเวลาไปอยู่บ้านพักคนชราเขาจะต้องจ่ายเองถ้าคนไหนมีเงินพอเพียงพี่น้องถ้าไม่พอเพียงรัฐบาลเขาก็จะออกช่วยอย่างสินะมันสิเป็นระบบของเขาอยู่นี่เนาะค่ะถ้าแบบว่าคนไหนอยากอยู่บ้านตัวเองก็อยู่ได้แต่คุณจะต้องจ้างคนมาดูแลคุณ ถ้าดูแลตัวเองไม่ได้ตลอด24ชั่วโมงอาจจะมีคนดูแลด้วยอยู่ด้วยตลอด แต่ถ้าดูแลตัวเองได้ก้ำกึ่งกึ่งนี่ก็คือเขาจะต้องมีคนมาดูแลเป็นบางครั้งคือmake sure หมายถึงว่าให้แน่ใจว่าเขามีอะไรกินไหมเขาสะอาดสะอ้านหมายถึงว่าพวก hygiene ความสะอาดอะไรอย่างนี้นะจ๊ะเนาะแล้วก็ เปลี่ยนเสื้อผ้าเปลี่ยนผ้าปูที่นอนทำความสะอาดอะไรอาหาร ซื้อกับข้าวมาไว้ประมาณนี้นั่นคือพวกคนที่ยังดูแลตัวเองได้อยู่แต่ว่ายังก้ำกึ่งกึ่งนะคะเนาะพี่น้องเขาก็ต้องมีคนแบบอยู่นี่เขาเรียกว่า carer มาดูแลเป็นชั่วโมงชั่วโมงนี่สนะจ๊ะเนาะแต่ทรายนี่ก็คือ เป็นดูแลเอาเองเนาะค่ะดูแลเอาเองคุณย่าเป็นเหมือนกับแม่ของเรานั่นแหละพี่น้อง เหมือนกับแม่ของเราทรายไปส่งลูกไปโรงเรียนแล้วทรายก็จะไปแวะซื้อของแล้วก็มาเกือบทุกวันช่วงนี้เนาะคือมาดูว่าเขาโอเคไหมกินข้าวกินน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าได้ไหมอะไรอย่างนี้เพราะว่าเขายังไม่อยากไปอยู่กับเราเพราะว่าเขาโอเคแต่ว่า ในเรื่องอยู่บ้านของเขานะคะเขาชอบที่จะอยู่บ้านของเขามากกว่าคนที่นี่เนาะคนแก่ที่นี่เพราะว่าโอเค หมายถึงว่าเตียงนอนก็เตียงนอนชั้นประมาณว่าเขาแบบว่าคือเหมือนเราก็คิด ใจเขาใจเรานะเหมือนเราถ้านอนที่อื่นไม่ค่อยหลับหรอกถ้านอนเตียงตัวเองนอนสบายๆอย่างสินะอยู่บ้านเราอย่างนี้เขาอยากตื่นตอนไหนเขาก็ตื่นบ้านเขาเองอย่างสินะคือเขาอยากทำอะไรก็ทำแบบว่าความสะดวก สบายหมายถึงว่าสบายใจสบายอะไรคือมันเป็นแบบนี้นอกจากแล้วเขาจะไม่ดูแลตัวเองไม่ได้เลยเขาถึงจะยอมไปหรือว่าจะดูหรือว่าจะเอาวิธีอย่างอื่นว่าจ้างคนมาดูแลอะไรก็ว่าไปนะพี่น้องเนาะนั่นแหละใช้พูดสู่ฟัง ของระบบทางนี้เนาะพี่น้องค่ะ วันนี้ไซก็จะ ว่าจะได้ถามย่าว่าเขาจะเอาไว้ วันนี้ไซก็จะนั่นทำความสะอาดให้คุณย่าทำความสะอาดบ้านเพื่อน เป็นครั้งแรกเลยพี่น้องที่อันนั้นที่คุณย่าแบบที่ไซถามว่าให้ฉันดูดฝุ่นอะไรให้ไหมเขาบอกว่าให้ทำให้หน่อยอย่างสินะแต่วันนี้ทำเฉพาะข้างล่างเนาะเพราะว่า ปกติย่าเขาทำทุกวันทุกวันทำวันละห้องละห้องเนาะแต่นี่คือแบบเพื่อนว่าหลังจากเพื่อนไม่สบายมานี่เพื่อนไม่ได้ทำเป็นอาทิตย์หนึ่งเนาะแต่ก็จะทำให้เพื่อน จัดผลไม้ให้คุณย่าพี่น้องแต่เอาส้มมาให้เพื่อน ปกติแล้วย่าเขาจะไม่กินส้มเพราะว่า เข้าห้องน้ำบ่อย แต่ว่ารอบนี้ต้องกินเพราะว่าเพื่อนใช้ยา แก้ปวดแบบแรงเห็นไหมมันจะทำให้ท้องอืด เข้าห้องน้ำยากพี่น้องต้องกินส้มทรายบอกเพื่อน นี่แหละพี่น้องก็คือ โอเคแล้วคุณย่าหมายถึงว่ายังเจ็บอยู่แต่ว่า ดีขึ้น ยังใช้ยาลดเป็นหนึ่งอันนั้น1 เม็ดเนาะค่ะ เอาส้มมาให้เพื่อนกิน นี่แหละพี่น้องไม่ได้ดูแลไอ้แม่ตัวเองก็ดูแลแม่สามีก็เหมือนแม่ตัวเองอะนะจ๊ะเนาะเป็นแม่คนที่สอง กันมา can stand up
Hey?
a bit better.
Yes, yes.
Yes. Soup อันนั้น
Yeah, I love half of that.
This one
Yeah. I like tomato, not tomato,
mushroom. Mushroom.
Mushroom. What are you doing? Are you putting it in there?
Yes.
Oh, right.
Microwave mom.
Right.
ซุปกินเครื่องกระป๋องมาสันพี่น้องแช่เย็นไว้ เย็นตอนเย็นกินอีกกระป๋องเออครึ่งหนึ่ง วันนี้ใจจะทำแต่อันนั้นพี่น้อง คุณยาไปยืนเบิงยืนได้แล้วแสดงว่าดีขึ้นเยอะ ไปยืนดูข้างบ้านก็จะทำรั้วใหม่พี่น้องใส่ทำห้องนี้เนาะวันนี้กับห้องนี้ เดี๋ยวอีกสักวันพรุ่งนี้มาเพิ่งจะไปทำแถวห้องนอน แล้วนี่ก็จะดูดฝุ่นห้องครัว เฉยๆเนาะพี่น้องทำแบบว่า เหมือนที่ย่าเขาทำไม่ได้ทำแบบว่า complete ทั้งหมดเพราะมันไม่มีอะไรค่ะ ข้างบนเขาไม่มียุงมีหญ้าเอียงเนาะพี่น้องค่ะ ไม่ค่อยเหมือนบ้านเราเพราะไม่ค่อยมีขี้ฝุ่นย่าเขาทำทุกอาทิตย์จ้ะอันนี้เขาไม่ได้ทำแค่อาทิตย์หนึ่งเนาะแต่ก็ถามว่าจะให้ทำให้ไหมเออทำเพราะว่าเขาเป็นนิสัยของเขาอยู่แล้วว่าทำสัปดาห์ละหนึ่งครั้งนี่อันนี้ทรายต้องยกออกแล้วค่อยเช็ดนะพี่น้องค่ะแล้วก็ให้ย่าเขาบอกว่าอันไหนอยู่ตรงไหนเพราะเขาชอบต้องเป๊ะต้องเหมือนเดิมสินะผู้เฒ่าพี่น้อง เนาะทรายก็จะทำห้องนี้ แล้วก็จะทำห้องครัวพี่น้องคะ เอาละจ้า ฮู้ เหนื่อย <laughs> หมายถึงว่าอัน โอ้ เอามันคือมืด ฮู้นะพี่น้อง มันร้อนไม่ใช่มันเหนื่อยจ้ะหมายถึงว่าเวลาเราดันไอ้นี่แหละเครื่องดูดฝุ่นมันค่อนข้างจะดันยากเพราะถ้าเป็นไอ้พรมแบบหนาๆตรงนั้นตรงนี้โอเคเพราะว่าเป็นแบบว่า hard floor พี่น้อง hard floor ปกติเราก็ ดูดฝุ่นเสร็จก็ mop นะคะเนาะทรายก็จะใช้แผ่นไอ้ฆ่าเชื้อเช็ดเอาแบบว่าทำแบบเร็วๆเนาะพี่น้องค่ะนั่นแหละจ้ะเนาะดูแลเพิ่นไป ถ้าคุณย่าเขาไม่ได้ เป็นแบบนี้เขาทำเองทุกอย่างเลยค่ะในอายุ87นี่ก็ถือว่าสุดยอดนี่แสดงว่าทำไม่ได้จริงๆเขาถึงบอกทำให้ฉันหน่อยเนาะเดี๋ยววันหลังก็จะไปทำห้องข้างบนตอนนี้เอาข้างล่างวันนี้ข้างล่างก่อนแล้วก็เสร็จแล้วก็จะ เตรียมอาหารเย็นไว้ให้เพื่อนแล้วก็จะไปรับน้องไม่ดี โอเคพี่น้องคะนั่นแหละเนาะวิถีชีวิตต่างแดนพี่น้องแม่สามีก็เหมือนแม่เราถ้าเขาดีกับเราเราก็ต้องดีกับเขาทุกคนนั่นแหละที่อยู่ใกล้ๆเราถ้าเขาดีกับเราเราดีกับเขาพี่น้องเนาะถ้าไม่ดีก็อย่าไปยุ่งด้วยนั่นแหละสำหรับสไตล์ใช่ดิ <laughs> เนาะพี่น้องนั่นแหละฝากกดแชร์กดไลค์กับชีวิตต่างแดนเนาะค่ะคุณย่าก็แวบๆคือจะไม่ได้คุยกับเขามากเพราะว่าไม่ค่อย เหมือนเราถ้าไม่ค่อยสบายก็ไม่ค่อยชอบจะคุยเนาะแต่ก็โอเคคุณย่าเนาะนั่นแหละเห็นแวบๆแวบๆเนาะพี่น้องโอเคใส่เทียวทุกวันช่วงนี้ก็จะได้เห็นบางวันก็ไม่ได้ถ่ายจ้ะบางวันก็คิดอยากถ่ายก็มาทักทายทุกคนนั่นแหละ เนาะพี่น้องคะแล้วเจอกันใหม่จ้ะโอเคบ๊ายบาย